สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ ตื่นแล้วนะคะ พร้อมที่จะสู่งานแล้วพี่น้องมื้อนี้ที่นี่ซ้อมประมาณบ่ายหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนที่ซ้อมนี่ก็สิพา พาเลาะ บรรยากาศรอบข้าง รอบข้างโดมของเฮานี่ล่ะ ว่า แต่ละคนหรือหน่วยพลังงานเฮ็ดหยังแหน่ตอนนี้เพิ่นกำลังติดฉากเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง หน้าเวว่าเป็นยังไงบ้างหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจเมื่อวานนี้โอ้ยสาธุบุญนำกัน ได้บุญเทิงมวล อืม เทิงมวลเทิงโอ้ยได้บุญอิ่มบุญกันทั่วหน้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็อิ่มบุญคือกัน แต่ยังว่าอั่นแม่ติ๋มว่าคันผู้ว่าได้อั่น ออกปัจจัยออกหยังก็สาธุบุญก็ได้บุญคือเก่าพี่น้อง อันนี้กำลังติดตั้งฉากค่ะในเช้านี้นะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจ ขอบคุณในทุกการติดตามกันแล้วกันเด้อ รถไฟเอกต้นเราเสียวไปล่าง ไปพาลูกชายไปอาบน้ำ กำลังติดตั้งฉาก เพื่อที่ว่าสิ ได้สดกลุ่มปิดกลุ่มออนไลน์น่ะเนาะ วันที่ยี่สิบ อ่า หน้ามีหกเต็มวงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เต็มวงเหมือนกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ไปในกลุ่มไปเนาะซื้อบัตรซื้อตั๋วจองบัตร อ่าจองตั๋วกันไป ขอบคุณทุกๆไลค์บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะคะ เออ เช้านี้ผู้ลางคนก็ถ่ายคลิปแม่ติ๋มบอกว่าโอ้ยเราตื่นไปเนาะเด็กๆอยาก บ่เห็นโตก็อยากได้ยินเสียงว่าซั่น เมื่อวานเห็นโตแล้วเมื่อวานนี้ เนี่ยโอ้ยติดฉาก อ่าเสร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องเหลืออีกนิดหน่อยแล้วก็ติดตั้งไฟนะคะ พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้าไปเนาะแม่ติ๋มบ่ทันได้กินข้าวกินข้าวอยู่พี่น้อง ส่งหิวข้าวอยู่ ไปกันเลยนะคะ โอ้เยี่ยมตา แดดแก่ว่าคัก มื้อวานนี่มาฮอดก็เลยมาซักผ้า อันมาแต่แห่นั่นล่ะก็เลยมาซักผ้าซักผ้าแล้วฝนก็ตกมาแต่บ่ตาก ตากไว้ห่มอยู่ดอกมื้อวานนี่ ตาก สิย้ายผ้าออกมาอั่นใส่แดดอยู่ ผ้าตั้งแต่ไปลำบ่ทันได้ซักจักเทื่อ ซักมือนี่พี่น้องบ่มีเครื่องซักผ้า ซักมือซักมือ กำลังติดตั้งฉากได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วก็จะติดตั้งไฟ เดี๋ยวสิได้ซื้อพวก เอ็ม ร้อย ไปให้อันหน่วยพลังงานอยู่พี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็เป็นเออเออเบอเบอพี่น้อง กำลังเออ เมื่อวานนี้โอ้ยครอบครัวสาวน้อย กับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นล่ะผู้คนบริจาคเงินมาโอ้ได้เจ็ดแสนกว่าบาทพี่น้องเอ้ยโอ้จะมันได้บุญ แม่ติ๋มก็ได้ห้อยได้แขนนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืมเฮ็ดเท่าใดก็ดีหมดเฮ็ดด้วยใจนะคะ สิบบาทเก้าบาทห้าสิบบาทร้อยเก้าสิบเก้าบาทอืม สองพันสามพัน ได้ทอกันหมดพี่น้อง ผู้บ่ได้เฮ็ดก็ยกมือสาธุเอาก็ได้ซ้ำกันพี่น้องเอ้ย นี่คือกำลังศรัทธา ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ฟังทางนี้ก็ถมที่ บ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเพิ่นรถไถทาง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง เพิ่นก็ว่าท่าหยังก็เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะท่าเบิ่งอยู่ว่าซั่นจะแม่นตื่นสวยว่าซั่น <laughs> จะแม่นตื่นสวยว่าซั่นตื่นขึ้นมาก็ ซั่วสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่ก็น้องก้อยน้องแอน เออ หลายคนพี่น้อง ลูกสูสายใยโอ้ยม่วนกุ๊บเมื่อวานนี้ ม่วนคัก อ้าวเอาเลยค่ะ ม่วนบักคักเมื่อวาน ว่ามันปล่อยผีปะ <laughs> แต่ว่าแม่ติ๋มก็กลับก่อนถวายแล้วก็เลยพากันอันกลับก่อน ว่าสิขึ้นไปอีกก็ฝนตกจ้อยบัดนี้ ไว้ขึ้นไปเต้นอีกอยู่ <laughs> ม่วนหลาย สัมพ่อแม่ว่า แม่ติ๋มว่า สัมพ่อว่าเวลาหมอลำเตยนี่พี่น้องเต้นม่วนเด้ มาคือใจอยากขวางมึงแล้วโอ้ยสัมพ่อแม่นเพิ่นเต้นว่ะ อันคอมเมนต์เข้ามาลูกเต้าเพิ่นอัน เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาแม่ติ๋มเป็นจั่งใดอันร้องอันให้ตั้งแต่คนเต้นว่าซั่น บัดนี้อั่นเจ้าของไปเต้นเลยเป็นจั่งใดโอ้ยม่วนแหละพี่น้องเอ้ยม่วนบักคัก จนนั้นลืมเฒ่าลืมแก่พู้นแหล้ว ส่ำพอแม่นเพิ่นว่าอั่น อั่น หัวเราะหนึ่งครั้งต่ออายุได้เจ็ดวัน อืม ม่วนเที่ยหนึ่งก็ต่ออายุไปเจ็ดมื้อสิบมื้อพู้นเดะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อ อันใดพอเต้นก็เต้น อันใดพอม่วนก็ม่วนไปโลด อย่าอั่นคันอยู่อั่นหงอยเหงาคันอยู่เศร้าคนเดียวมันก็สิเป็นโรคซึมเศร้าเดะพี่น้อง อืม มันก็สิเป็นโรคซึมเศร้าไป ฉะนั้นแล้วอันใดพอปลงก็ปลง อันใดพอวางก็วาง อย่าคันอยู่ผู้เดียวมันสิเป็นโรคซึมเศร้า ให้มักม่วนไว้โลด มักม่วน ให้มีดนตรีในหัวใจ มีหมอลำในหัวใจเนี่ย โอ้ มันสุดยอดเลยเดะพี่น้อง เกิดมาชาติเดียวเนาะสิไปคิดอิหยังหลาย เพิ่นพาเต้นก็เต้น เพิ่นพาห้าวก็ห้าว พาม่วนก็ม่วน คือจั่งว่าหั้นล่ะหมอลำเพิ่นว่าอั่น ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย สิไปโง่ดอกมันหยังพู้นแหล้ว ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยย้าน แม่เพ็ญนภาเลาลำไว้ โอ้เลาสุดยอดอีหลี ดังใน TikTok บักคักเดะก่อนนี่ก็ได้ ทางนั้นก็เป็นรถไถกำลังปรับที่ปรับทางบ่ทันได้ปรับแล้วพี่น้อง ปลื้มใจดีใจตั่วพี่น้องมื้อวานนี่เทิงอิ่มบุญ มานอนก็อิ่มบุญคักมื้อวานนี่ นอนก็นอนหลับดีอิ่มบุญ เทิงปวดขา <laughs> ตอนเต้นน่ะบ่เป็นหยังเดะ <laughs> ตอนเต้นน่ะบ่เป็นหยังเดะบัดเซาเต้นแล้วเว้ย ขายกก็บ่ขึ้น แต่ว่าก็สู้ตายเดะแม่ติ๋มมื้อวานนี้สู้ตาย พี่น้อง เอฟ ซี ก็โอ๊ยเป็นใจบักคัก ลูกเต้าก็ม่วนกันกุบมื้อวานนี้ ม่วนบักคัก เออ สุดยอดเกินคาดอีหลีทุกอย่างเกินคาดมากเกินเกินเป้า เกินเป้าหมายแล้วพี่น้อง สาธุเด้อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังเฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นให้เกิน กินบ่บกจกบ่ลงผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า แม่ติ๋มก็จำคำนี้ไว้น้ำซึมบ่ทราย อันฮ้อนสิหมดก็ให้มันซึมมาเรื่อยๆซึมมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆเทมาเรื่อยๆซื้อเลขตัวใดก็ให้ถูกเออ สองศูนย์เจ็ดศูนย์นี่สิบ่ออกซะบ่นี่ <laughs> รถบัสก็บ่ทันได้อั่นบ่ทันได้ไปไสเดะพี่น้องรถบัสก็ยังอยู่เพราะว่าสิเตรียมเตรียมตัวลงกรุงเทพเนาะหลังจากไลฟ์วันที่ยี่สิบแล้วก็สิพากันลงกรุงเทพ ผู้ถารัดอยู่กรุงเทพก็มี ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะ ผู้บ่ได้ซื้อ ผู้บ่ได้อั่นมาเบิ่งก็ซื้อบัตรจองตั๋วท่าเบิ่งอยู่ทางบ้านก็ได้กำลัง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 จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ในเช้านี้ทางพุ่นก็กำลังก่อสร้างก่อไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆแม่นุ้ยกินข้าวแล้วบ่สวัสดีค่ะแม่นุ้ย
ผัดข้าวกิน
โอ้กำลังกำลังสิออกไปกินข้าวกับน้องแอนพี่น้อง ตาน้องแอนอยู่ กินข้าวแล้วก็สิเฮ็ดคลิปหัดรำให้เพิ่นตัวเพิ่นพี่น้องว่าอั่นเฮ็ดคลิปหัดรำให้น้องแอนแหน่เด้อว่าซั่นแม่ติ๋มก็เลยสิเฮ็ดอ่าตามเจตนารมณ์พ่อแม่พี่น้องที่บอกไว้สวัสดีค่ะพี่กุ้ง กินข้าวผู้เดียวติ
ผู้เดียวครับผู้เดียว
กำลังกินข้าวไปสิแล้วแล้วไปสิแล้วแล้วกินก้อนกินแล้วสุดยอดมากเลยนะคะทางคุณกำลังฉากกำลังฉากกำลังฉากใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะมื้อนี้ก็สิมีการซ้อมนะคะ นัดซ้อมกันอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ช่องน้อยๆอีกจากช่องแน่ไว้ในหัวใจพ่อแม่พี่น้องแน่เด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ